ณ บ่อปลาธรรมชาติแห่งหนึ่งในจังหวัดบั๊กนิญ ทางตอนเหนือของเวียดนาม มีสิ่งที่ไม่ธรรมดาถูกซ่อนอยู่ใต้ดินโคลนมานานนับพันปี เรือไม้โบราณสองลำที่เชื่อมติดกันในแบบที่ไม่เคยพบที่ใดในโลก การค้นพบนี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในขณะที่ชาวบ้านกำลังปรับพื้นที่บ่อปลา ก็ได้พบกับโครงสร้างไม้โผล่ขึ้นมาจากพื้นดิน เขาจึงรีบแจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบ และนำไปสู่การขุดค้นโดยกรมวัฒนธรรม ร่วมกับสถาบันโบราณคดีเวียดนามในเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ทีมนักโบราณคดีคาดในตอนแรกว่ามันเป็นเพียงเรือไม้ขุดแบบพื้นบ้าน แต่สิ่งที่พวกเขาค้นพบนั้นเหนือความคาดหมายมันคือเรือสองลำที่วางขนานกัน ซึ่งลำหนึ่งยาวประมาณ สิบห้า เมตร กว้างกว่า สอง เมตร ส่วนอีกลำยาวประมาณ สิบสี่ เมตร กว้าง หนึ่งจุดห้า เมตร ซึ่งเชื่อมต่อกันด้วยท่อนไม้ขวางด้านหัวเรือ นี่คือโครงสร้างของเรือแฝดที่ไม่เคยถูกบันทึกในประวัติศาสตร์โบราณคดีโลกมาก่อน ภายในเรือแบ่งเป็น หก ห้อง โดยแต่ละห้องมีระดับความลึกต่างกัน โดยส่วนลึกที่สุดคือ หนึ่งจุดห้า เมตร ซึ่งภายในเต็มไปด้วยโคลนและทรายโบราณ นักวิจัยต้องค่อยๆกรองออกทีละชั้น จนได้พบเมล็ดผลไม้โบราณและเศษวัตถุอีกมากมาย เมล็ดพืชเหล่านี้อาจเปิดเผยว่าเรือลำนี้ขนอะไร มาจากไหน และเดินทางผ่านเส้นทางการค้าใดมาบ้าง ที่น่าสนใจคือจุดที่พบเรือนั้นอยู่ห่างจากเมืองโบราณ Luy Lâu เพียง หนึ่งจุดหก กิโลเมตร มันเป็นเมืองศูนย์กลางการค้าสำคัญในยุคที่เวียดนามยังคงอยู่ใต้การปกครองของจีน มีบันทึกว่าเมืองนี้เคยเป็นศูนย์กลางการแลกเปลี่ยนสินค้าระหว่างจีน อินเดีย และดินแดนทางใต้ในช่วงคริสตศตวรรษที่ หนึ่งถึงสาม การวิเคราะห์เบื้องต้นบางฉบับชี้ว่ารูปแบบของเรืออาจอยู่ในยุคราชวงศ์ฮั่น แต่บทความอีกฉบับให้ข้อมูลว่าเทคนิคการต่อไม้และใช้หมุดไม้นั้นมีแนวโน้มว่าเรือแฝดลำนี้อาจถูกสร้างขึ้นในยุคราชวงศ์ลีหรือตรานในช่วงศตวรรษที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ โดยขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจคาร์บอนเพื่อยืนยันอายุที่แท้จริง รอยไหม้บนไม้บางส่วนชี้ว่าเรืออาจเคยถูกเผา ซึ่งอาจจะมีสาเหตุมาจากอุบัติเหตุ การรบ หรือแม้แต่พิธีกรรมทางศาสนาในอดีต เรือขนาดใหญ่เช่นนี้ สะท้อนว่าว Luy Lâu อาจไม่ใช่เป็นแค่เมืองท่า แต่อาจเป็นศูนย์ต่อเรือโบราณที่เชื่อมโยงแม่น้ำแดงกับเครือข่ายการค้าทางน้ำของอาณาจักรโบราณ และตอนนี้สิ่งสำคัญที่สุดคือการอนุรักษ์ไม้โบราณที่แช่น้ำมานานนับพันปี เสี่ยงต่อการผุพังทันทีเมื่อเจออากาศ ทีมงานต้องรีบกลบโคลนและคลุมพลาสติกเพื่อรักษาความชื้นก่อนเข้าสู่กระบวนการอนุรักษ์ในระยะยาว